ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันพฤหัสที่ 22 มิถุนายน 2566 นะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนา เซียนป่าตาลนะครับแต่ว่างวดที่ผ่านมาเซียนป่าตาลก็หลุดคือกันนะครับ FC ครับเอาธรรมดาก็มีเข้ามีหลุดเนาะครับ FC เนาะ แต่ว่าก็หลุดแบบใกล้เคียง <laughs> ครับ นี่ครับ วันพุธที่ 21 มิถุนายน 66 นะครับเนาะลาวพัฒนาเซียนป่าตาลบนล่างวิ่งรูด 8 กับ 9บ่มาจักตัว FC แต่ว่าเลขตัวเน้นเนาะครับเนาะเน้น 83 เน้น 83 ตัวเดียวเลขออก 73 นะครับ ก็ถือว่าลักก็เจ้ากะ แม่นอยู่ครับหลักหน่วยเนาะ ขับมา3เที่ยงแต่ว่าจับคู่บ่มี7 มี8 3 9 3ออก7 3ครับ เอางวด วันศุกร์ที่ 23เนี่ยพ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนาเซียนป่าตาล นะครับ วันศุกร์ ที่ 23 มิถุนายน 66 นะครับ เซียนป่าตาล ครับ งวดนี้ บนล่าง บนล่างวิ่งโลด 4 กับ 5 นะครับ เซียนป่าตาลเน้นนะครับเนาะ เน้นที่ 5 นะครับ ครับมาเบิ่ง จับคู่บนล่างนะครับเนาะมี38 39 30 48 49 40ครับ 58 59 50ครับงวดนี้ให้มาเก้าคู่เก้าหางนะครับ FC ครับก็มีเน้นนะครับ เซียนป่าตาล เน้นนะครับ 59 50เน้นสองหางนี้นะครับ ครับชัดเจนเนาะครับเนาะ เอาพ่อแต้มก็ขอกราบขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนป่าตาลเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน นะครับพ่อแต้มก็ได้จะจดมานะครับจดเอา นะครับ ครับจดมา4กับ5นี่ครับเนาะครับเอา ครับวันศุกร์ที่23มิถุนายน66นะครับเนาะลาวพัฒนาเซียนป่าตาล ขับบนล่างวิ่งลูด4กับ5นะครับ ครับจับคู่38 39 30 48 49 40 58 59 50เน้นนะครับเนาะเน้น59กับ50นะครับเอามักตัวใดชอบตัวใดเข้ากับพิจารณาเมื่อเอาเนาะ FC เนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับ ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขอฝากไว้ มักตัวใดชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะครับกลับตัวไว้นำก็ดีนะครับ FC เนาะเพราะว่ามันก็บ่แน่นอน นะครับเทื่อมันเข้าตัวกลับ นะครับ ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ FC กดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้ม นะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม